สวัสดีค่ะ ครัวแม่อังวันนี้นะคะ จะมาสอนกรรมวิธีการทำส้มเนื้อส้มซี้นของบ้านเราเองค่ะ เราใช้เนื้อสดนะคะ ครึ่งกิโล แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ตามสูตรในคลิปที่ลงไว้ให้เลยค่ะ อันดับเริ่มแรกเลยนะคะ นำเนื้อมาสับก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นำเนื้อใส่ชาม และก็เตรียมเพื่อที่จะปรุงรสนะคะ ใส่เกลือลงไป ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเหนียวที่แช่น้ำนะคะ ใส่ผงชูรส หลังจากนั้นเราจะนวดนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน และก็เพิ่มความเหนียวของเนื้อ แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดค่ะ เพื่อให้เนื้อมีความเหนียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการปั้นค่ะ เพื่อจะได้เตรียมสำหรับห่อใบตองที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราจะทำเนื้อที่ได้นะคะ มาห่อใบตองให้สวยงาม หลังจากนั้นเก็บไว้ประมาณ สอง วันก็ทานได้เลยค่ะ